อวยพรวันนี้วันเกิด สุขสันต์วันเกิด อยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
ซักเสื้อเองเด้นี่พ่อใหญ่แหวง
มันนั่นมันหน่อยตัวแล้วเขาบ่ซักให้
อืมเอามีเสือย่ายบ่นี่
บ่มี
บ่มี
ยายเพิ่งมา
ยายเพิ่งมา มีผ้าถุงมาฝากด้วยบาทนี่แบบคุณแม่
ปลาถุงอะไรจ้า
ผ้าถุงอะไรเหรอโอ้ยไม่ต้องไหว้แม่
จ้า
เป็นฝ้ายย้อมคราม
อ่อนหน่อยเนี่ยดีเนาะ
จากสกลนคร
โอ้
ฝ้ายย้อมครามแต่เป็นฝ้ายมัดหมี่ได้แม่มันเป็นลายสวยๆเขามัดหมี่คือไหมนี่แหละจ้ะแต่ว่า อันนี้ย้อมสีธรรมชาติ ทีนี้
มันสวย
แม่เวลาซักอย่าใช้ผงซักฟอกเด้อใช้แชมพู ใช้แชมพูขยำเบาๆเหมือนเราสระผมมาจ้ะสีจะได้ไม่ไม่ออกมันเป็นสีธรรมชาติอ่ะสีมันสีซีดโล่งนะ
สวยดี
สวยน้องผ้ามันนิ่ม แล้วผ้าฝ้ายนี่ใส่เย็นแม่ มันจะไม่เหนียวหนึบเหมือน
ผ้ามันนอนดี
อย่างอื่นจ้ะผ้านิ่มและสบายเหมาะกับหน้าร้อน
เขาจะให้ซื้อมาให้มา
มาหาเป็นผู้เลือกได้นี่มาหาเป็นคนเลือก
หนุ่งวันเกิดเนาะ
วันเกิด วันนี้วันเกิดมหากำภูนะคะ มหากำภู ไม่รู้อยู่ใส่ละบุดี
ตอนเย็นติ
เดี๋ยวต้องถามแม่ครัวเพชรก่อนว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์อะไรไหม แม่ถามว่าเอาไงดีวันเกิดมหา
เอาไงคืออะไร
จัดยังไงดีเอาไงดี
เอาไงดี เดี๋ยวไปหากับข้าวก่อน
<laughs> หาข้าวๆก่อนหามื้อนี้ก่อน มื้อเย็นค่อยว่ากัน
พ่อทำไมไม่เอาไว้ให้ฝั่ง
เขาบอกมันน้อยลูกไม่ซักให้ แมนบอ
ซักทำไมจะไม่ซัก
นั่นนี่
ตะแหวงมั่วว่ะ
ตะแหวงตะแหวงรั่วมันหน่อยเขามาซักให้ว่าสันโอ้ยข้อกล่าวหารุนแรงค่ะ
เอาห่วยบ่ช่วงไหนพอค่อยตั้งแต่มือปานไหนมันสิมาปานไหนสิมานะมันบ่มีเงินน่ะ
โอ้ยพ่อทวงตังค่าอะไรนะ ค่าซ่อมตู้เย็น
ค่าซ่อมเครื่อง
ซ่อมตู้ตู้น้ำเหรอ
เออ
อ๋อ ซ่อมตู้น้ำตู้น้ำมันเสียไปตู้หนึ่ง
เอามันเอาไปสองพันมันทอนห้าร้อย
อ๋อมันคือไผ่มัน
เอาบักลิ้น
บักลิน บักลินคือพี่สำลินนะคะอ่าเพชรจะไปหากับข้าวก่อน
อ๋อ นึกว่าเพชรยังไม่ตื่นก็ว่าจะไปไง จะไปหาขาหมู โอ้โห คุณจะไปงานไหนฮะไหนดูดิ
ทำไมอ่ะ
คุณรัชนี โอ้โห
สวยเหรอ
โอ้โห
สวยเกินไปเหรอ
โอ้โห แจ่มจัด แจ่มจัดอาฟอนงามๆครับพี่น้อง ที่ได้ไปแห่กันหลอน อ่าอ่าเออ เออ นี่ โอ้โห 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 คือกางเกงร้อยกว่าบาทนี่มัน ไปเที่ยวหาซื้อที่ไหนมาหาฮะ
คุณว่ามันสวยหรือว่ามันถูกหรือว่ายังไงเอาให้จริงๆ
เอ้ยถูกไม่เป็นไรหรอกคนเราใส่อะไรก็ได้
สวยใช่ไหมคะ
บอกท่อน
อ่ะตื่นเช้าขึ้นมาก็กินกล้วยตากสักคำนะฮะ นี่
ก็ดิ้นของเขา
กล้วยตากอันนี้เขาแช่เย็นไว้อร่อยอยู่ อืม อืมอร่อย นุ่มทั้งลูกไม่มีไส้สั่งแอดมินได้นะฮะ อืม คุณยายทองนาคคุณยายทองนาคกินไหม
โอ้ยอยู่หันสองเขี้ย
ไม่มีกล้วยหวีอ่ะแม่ที่บ้าน
จ้ะ
กินแต่กล้วยตาก
จ้ะ
เนี่ย
นี่กล้วยตากนี่
สองเขี้ยอยู่นี่ไปตัดมาบ่มอยู่
เอ๊ะช่วงนี้เราไม่ค่อยออกเนาะกล้วยหวีเนาะ
มัน
ออกอยู่
ตัดยังอ่ะพ่อตัดให้ยายหน่อยนะ
ยัง ยังไม่ทันได้ตัดเลยจะไปตัดอยู่นี่
ให้มันจะแก่ก่อนให้มันจะแก่ก่อน
พ่อกินกาแฟยังเนี่ย
กินแล้ว วันเกิดพี่โจ วางไหน
อืม
แม่ออกเงินคนละหมื่น
อืม
ออกก็ออกทั้งตัวที่ว่าหยังเงินก็อยู่พุ่นก็เบิกเอา
เป็นความสุขของยายทองนาคแม่เขามีความสุขไงเป็นสัญลักษณ์
ก็มีเท่านั้น
เนาะ
แม่ก็วันเกิดใครเขาก็ให้นู่นให้นี่ให้
ใช่เป็นสัญลักษณ์
เออให้ ให้ตะพืชแหละไม่ไงท้องนาค
มันบ่ดีเท่า อย่าไปให้เขาหลาย
ด
อืม
ี
ให้คนละพันละหยังไปจังซี่ใครอยู่
เป็นไรจะบ่ดี
อืม
มันเกิดลูกเต้ามันลูกหลายคนไม่ให้คนละหมื่นสองหมื่นมันก็ตาย
อืม
กูเอาเงินให้มันยากเด้
ให้ให้เอาไว้ใช้
ใช่แม่ไม่
ให้เอาไว้แม่ใช้กินใช้อยากซื้อเสื้อผ้า อยากเออเรา
เสื้อผ้านั่นก็ไปซื้อ
อืม หาหมอก็แล้วแต่
เศร้าซื้อแล้วเสื้อผ้าตัวนี้
บอกเคยบอกเคยมีเนาะก็ ให้เอาไว้จับจ่าย จะได้มีความสุขใจสันตัว
อวยพรวันนี้วันเกิดสุขสันต์วันเกิดอยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ <laughs> หน้าตาผ่องแผ้วใช่ไหม
เอา ทางนี้ล่ะ
เอา โอ้นั่งปานพระประธานวะ
<laughs>
ปางคัดสมาธิพุ่นเด้นี่
มีอย่างสิบอกกับลูกชายบ่
อืม
บ่มีแนวที่เว้าหรอกลูกชายดี ลูกชายคำคูณ กว่าลูกชายมีเงินมีทองหลายๆเยอะๆมันเกิดแต่ละปีนี่ก็ พ่อแม่ไม่หยังก็สิเอาให้ ใส่บ่ใส่ก็เป็นเรื่องของลูก
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ
หอมไหมคุณรัชนี
หอมอะไรอ่ะ
หอมหรือเปล่า
หอมอยู่แต่มันหอมอะไร
นี่ไง หอมปลาแห้งของเรานี่ไง มาแล้วจ้า
มีแล้วเหรอ โอ
ปลาแห้งจ้าทอดคุณยายทองนาคบอกอยากกินเหลือเกิน
้ กับน้ำพริกแล้วก็ต้มหน่อไม้เนาะ
แต่แนะนำนะฮะว่าเวลาทอดอย่าอย่าไฟแรงนะไฟอ่อนๆแล้วก็อย่าให้เข้มเอาพอเหลืองๆพอนะครับเพราะว่าเขาตากแห้งมากแล้ว อ่ะนี่อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่า
มันบางอะเนาะ
นี่อร่อยแน่นอนปลาธรรมชาติ มา
โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตัดผมใหม่
หน้าดำ
เดี๋ยวนะกินเสร็จก็ต้องเก็บเสื้อ
อร่อยไหมแม่มีแต่ปลาทอดกับข้าวสวย
จ้าอร่อยอยู่
เอาแจ่วบองมาให้ยายแน่
แจ่วบองยังไม่เจอเดี๋ยวเอา แจ่วปลาร้าตอนไปก่อนนะ พอได้ไหมคุณยาย
แม่กินได้ไหมอ่ะแจ่วปลาร้าตอน
ได้หน่อยนึง
กินได้
แจ่วปลาร้าตอนก็หอม อร่อย แจ่วปลาร้าตอน อันนี้เราก็กินไม่หมดเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนี่เนื้อแจ่วปลาร้าตอนเป็นแบบนี้นะฮะ มีปลาร้าเป็นตอน อ่ะคุณยายกิน จะไม่เยอะมากเพราะว่าจริงๆคุณยายกินไม่เผ็ดแต่นี่ก็ไม่เผ็ดนะฮะกลางๆกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น
เอามือโยมเลยบ่ยาย
หมดเลยเดี๋ยวเอาผักให้ยายหน่อย คุณรัชนีคุณไปเก็บผักมาไม่ใช่หรือ
มีค่ะอยู่เตียงจะจะต้มหรือว่าจะกินสดก็ได้
แต่ว่าเขา
เอามาแล้ว
แม่ครัวมาแล้วดีใจจัง
พี่โจตามไปนะเดี๋ยวผมมา
พี่ตุ๊กอยากกินกับปลาก่อนก็ได้นะมีปลาทอดนี่ปลาปลาตะแหวงนี่พี่ตุ๊ก
ไข่เจียวแหนมใจเย็นๆนี่
ระหว่างรอแม่ครัวนะคะเราก็จะมีเมนูเร่งด่วนค่ะสำหรับคนสวน
ปั๊บนี่แหนมหมูแหนมหมู
คนที่จะเข้าสวนนะคะเร่งด่วนอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
แหนมหมูขยำก่อนนะฮะขยำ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  โอ้โหมันสายเราอีหละ
แม่ต้องกินยา
เอาไข่เจียวแหนมหน่อยนะฮะ ปั๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่ครัวแม่ครัว โอ้ยตาย
ไม่ใช่ พี่โจ้ไปบี้ไปมือเขาเรียกไงมือมันหนักไงเปลือกไข่เดี๋ยวนี้เปลือกบางจะตาย พอกลัวเออเอ
โอ้ยเอาดีทั้งพอขั้วบ่ได้เด้นี่
ย เอาแม่ครัวทำไข่เจียวแหนมให้หน่อย
เอาแม่ครัว ทำให้พี่ตุ๊กก็จะได้ กินข้าว
กินกับน้ำพริกกะปิแห้ง เข้ากัน
แหนมพอไหมเอาแหนมอีกไหม
ก้อนเดียวเนี่ยเลย
เอาสักอีกสักก้อนหนึ่งเพชร
โอ้ สดสวยปิ้งอยู่เลยอ่ะ ก็เป็นตาแซ่บแท้นี่
แหนมน่ากินมาก
มีในถุงไหม
แหนมน่ากินมากเลยว่ะ
โอ๊ย พี่คิม
แช่ตู้เย็น
อืม กำลังอร่อยเลย โอ้ยคุณยาย คุณยายกินคำใหญ่ๆเลยนะคะเมื่อกี้นะคะกับแจ่วปลาร้าต่อนนะคะแจ่วปลาร้าต่อนนี้
<laughs>
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บกินกับปลาทอดแจ่วปลาร้าตอน อื
โอ้ของเข้ากันคักแล้ว
มนี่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 
เออน้องป่ายไอ้น้องฝ้าย
ฝ้ายทอดให้ยาย
หลานฝ้ายหลานฝ้ายตื่นมาทอด เจอเลี้ยว
โอ้ยสวยสวยทำสวยมาก ถ้าอยากได้ฟูก็น้ำมันเยอะหน่อย ค่ะ ไข่จะฟู น้ำมันร้อนได้แต่ว่าต้องลดไฟลง
รถละเท่าไหร่ ว้าย
กับข้าวเยอะมากค่ะดูค่ะมีเท่านี้ละจ้า
เอ้ยเรามีน้ำพริกเรามีน้ำพริก
เผา
อ่ะกินได้หมดอ่ะน้ำพริกเผาอ่ะให้เลือกเลยครับนี่ นี่น้ำพริกกะปิแห้งนี่น้ำพริกเผาอ่ะเอาอยากกินอะไร นี่น้ำพริกนเอ้ยน้ำพริกกุ้งสามรส อันนี้น้ำพริกนรกปลาย่างแมงดา น้ำพริกนรกปลาย่างเอา จัดไป นี่
น้ำพริกสมุนไพรหนังไก่
อืม
อยากกินอะไรก็หยิบ
ทอด
มีน้ำพริกอยู่ในครัวแบบนี้ก็ทำให้อาหารไม่ต้องเยอะ นี่น้ำพริกเผา นี่ ส่วนผมขออนุญาตแจ่วตอนแบบยายทองนาคหน่อยนะฮะ
อันนี้กับอ๋ออันนี้หนังไก่น้ำพริกหนังไก่กรอบน้ำพริกสมุนไพรหนังไก่กรอบ
หนังไก่ทอด อ่า อ่าหนังไก่กรอบ
หนังไก่กรอบแจ่วตอนของมัก อ่ะพี่พรไปไหนเหรอ พี่พร กินข้าวเนอะ
อันนี้น้ำพริกแมงดา เหลือครึ่งกระปุก
อันนี้น้ำพริกเผาเนาะ
จ้า
ไม่มีน้ำมันเยิ้มๆนะฮะ รสชาติมีสองรสชาติแล้วนะตอนนี้ของเรามีรส
เอ้ย
เปรี้ยวนำนิดหน่อยกับรสหวานที่ทาขนมปัง
ใช่แล้วก็อยาก ขนมปัง มีใครซื้อมาไหมอะขนมปังนะ
นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรสเปรี้ยวนำนะ
original ใช่ค่ะ
อันนี้ original
ไม่ได้มะเขือ
มันก็เป็นชุดๆไป
มะเขืองอกแล้วนะ
อืม
ปลอดสาร
โอ้อร่อยฮะ แจ่วตอนอร่อยจริงว่ะเพชร แจ่วตอนอร่อยมาก ปั๊บ วันนี้หลานๆมากัน นี่ แจ่วตอน
มากินข้าวได้พอเลย
แหนมแจ่วตอน
วันนี้คึกคักค่ะ เพราะว่า ลูกหลานมาเยอะนะคะ จริงๆ ครัวเนี้ยให้ดูแลตัวเองได้เลย ทุกคนตักข้าวเองอาหารเองเลยนะ เหมือนประมาณบุฟเฟ่โรงแรมนะคะ อาหารก็ใกล้ๆกับโรงแรมนั่นแหละอ่า หมายถึงไปซื้อที่ใกล้ๆกับโรงแรมนะคะ ไม่ใช่ทำคล้ายโรงแรม <laughs> อาหารเหลาใช่ไหมพี่กำภู
อาหาร
ภัตตาคารเลยนะ
เอออย่าว่าภัตตาคารเถอะ
<laughs>
ภัตตาคารบ้านทุ่งก็ได้อยู่เอาน้ำพริกแจ่วปลาร้าตอนหรืออะไร
อ่า
อันนี้น้ำพริกเผา อันนี้แจ่วปลาร้าตอนเด้ เนี่ยแจ่วปลาร้าเป็นตอนยังไง
กินเป็นบ้านนอเจ้าปลาร้าตอน
โอ้ยน้อยไปแล้ว
<laughs>
กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว
ไม่ใช่แหวง หิวข้าวย่าง
ยัง
ตักไว้แล้วพ่อ
เอาแล้วป่ะมื้อนี้อาหารหลายครับ
เอาพ่อ
โอ
แม่ครัวใหญ่นี่แหละ
้ โอ้พี่กำภูน่ารัก พ่อกินเลยเปล่า
เอาก็ได้
เอาก็ได้ คือกับข้าวมันยังไม่มีไม่ใช่อะไรหรอก
เขาตัก
นี่ไง
เอา เขาโผมูกินอยู่ใส่กันเนี่ย
เอา
เอาก็นี่แล้วสองอย่างนี่แล้ว
กับข้าวหมูกิน
ว่าย
จะกินได้
น้ำพริกเต็มโต๊ะเนี่ย
กินให้หมดนะ
อืม
ต้มมาลาเลย
ฉีกตอนปลาร้า
อืมแหนมมาล่ะ
แหนมอยู่ใส่
อืม เอาเดี๋ยวไปยิบไห่เดี๋ยวไปยิบไห่
พี่พรรู้ไหมนะว่าอะไร แจ่วปลาร้าตอนเด้
เกี่ยวเวลาต้น
<laughs> แอบกินแจ่วปลาร้าตอน
โอ้ย ของหมักอยู่แล้วแจ่วปลาร้าตอน มาแล้วครับ แหนมหมูแหนมเนื้อแกะให้ป๊อปอู้แหนมสีสวยจังพ่อใหญ่แหวง เบิ่ง
นี่สีธรรมชาตินะ
เออ
แต่ถ้าแดงๆนะ
ป๊าบ
มันแดงๆบ่ทันเป็น
ใส่สาร
หมอบ่ใส่ ตัวแหนมเนี่ยถ้าถ้ามันสีแดงๆอยู่น่ะมันบ่ทันเป็น ถ้าเป็นแล้วต้องสีนี้
อันนี้แหนมเนื้อครับ
พูดน่ะ
นี่ ป๊าบนานนาน สุดยอดยิ่งกว่าอาหารภัตตาคารอีกไม่ใช่ไหม
เอ้า คือไปแก้ขาพวกนั้นลุกขึ้นมามันบ่ลุกจากคนติ
เอาผู้ใด
ไอ้ไฟไอ้ปลายไอ้
ตื่นหมดแล้วพ่อ
มันไปไหนอ่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่
นะ
อาบน้ำอาบท่ากันอยู่
หลานหลายก็เป็นอย่างสันละเนาะ ลูกหลานหลายเนาะ ไม่ใช่แหวงอ่ะ ลูกโดด แหนมเนื้อ นี่ ของแท้ ถ้าใครถนัดกิน อย่างนี้ได้ก็กินได้ครับถ้าถนัดเอาไปทำสุกไป ปิ้งไปย่างไปทอดไป หม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันก็สุดแท้แต่นะฮะ อันนี้เราก็กินมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะนี่ อือหือกำลังดี กำลังเปรี้ยว
ชีวิตน้อยๆของข้า
ไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้